สถานที่ท่องเที่ยวยามกลางคืนมัน
ฝรั่งนะฮะฝรั่งเขายัง
เลิกงาน
ทึ่งนะฮะทึ่งประเทศไทยยามค่ำคืนพี่น้องเลยนะฮะ
แล้วเลิกงานกับเขามา
ปลอดภัยนะฮะกับการได้มาเที่ยวประเทศไทย
ไปนะ คือเพลงในสิบได้ยินก็มีไหม
นี่คือสวนเบญจกิติครับพี่น้องครับบาวงเองภาพน้องสาวลาวนะครับมาสัมผัสครับสถานที่ที่บอกไว้เลยว่า มหัศจรรย์ใจอีกแล้ว
เขาจะถ่ายไม่ออก
พี่ไม่เอา
อันนี้สาวลาวจะได้เห็นนะครับความเจริญที่ทะลุไป
ให้เขาเล่นติ๊กต็อกเลย เอาวัถ่ายคลิป แล้วคือคือ
ครบพี่
อุ้ยข้างล่างก็มีบอนยาง
อืม เออเออข้างล่างบ่กล้าย่างเราเป็นตาย้านนะ
อืม ไฟสว่างได้ไหน
โอ้สว่าง
เราลงไปไฟสว่างได้
ย่านตกน้ำ
บ่ เออ ข้อยย้านตกน้ำข้อยย่างอยู่ทางเทิงข้อยยังอยู่ตก <laughs> ย่างหลุมข้อยยังอยู่ล้มละ
มีขอบมีขอบเขาลงไปดิขอบมันก็สูงอยู่
เมืองเงาเนี่ยเป็นยังกรุงเทพคือมีป่า
โอ้อยู่นี่วันนี้คือชื่อว่าประโด่งหลายเนาะ
ยังแบบ
มีกงไม้
เพิ่นให้อุดมสมบูรณ์
บ่แจ้งบันไดเด้
อืมยัง
เหมือนปอดของกรุงเทพมหานครในสวนแบบนี้
คือแบบว่า ครอบครอบครองธรรมชาติให้อุดมสมบูรณ์แบบนี้บ่
แม่นให้บ่เราไปจตุจักรก็สิมีอ่ากระรอกมีต้นไม้เขียวขจี
อืม
นั่นล่ะ
มีนกมีหนูเนาะ
แม่น
อันที่อันสีขาวๆสว่างสว่างหนนะ
ก็จะเป็นตึกเนี่ยเป็นตึกแล้วอาจจะสูงๆอาจจะเป็นล่อฟ้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
จริงๆตึกแต่ละตึกนี่ก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองเด้ มีรูปทรงที่มันออกแบบ
เป็นป่าน้ำเลย
ว้าตกลงไปนี่สิก็รอตอก
ตรงนี้ดีกว่ามองจากตรงนี้เดี๋ยวมองไปจะถ่ายรูปให้ตรงนั้นมองไปนี่งามปะ
ว้า งาม
นี่ทางขึ้นสวรรค์บ่นี่
โคตรงามเลย
สมคำล่ำลือปะ
บ่ฮู้ว่ามันมีแล้วก็บ่เคยเห็นน่ะ
ครั้งแรกดิครั้งแรกเลย
แม่ <laughs> ครั้งแรกที่ได้มา
ต้อง
ปกติที่อยู่แต่ห้อง
ต้องบอกว่าสมคำล่ำลือบ่
สมสมแห้ง สมแห้งคำลำลือ
สมคำล่ำลือคำว่าสวยงาม
เนี่ยมองไปมุมนี่ยาวนี่ นี่มุมนี่
งาม นี่
เอาสิดีกว่า
สว่างแบบแสงไฟมันก็งามงาม
มีแต่สีสีสีที่เลยใหญ่
เอาสมมติว่าจินตนาการเข้ายางอยู่บนแคทวอล์กยางมาบนแคทวอล์ก
ไง ฮะ แบบใด
แสดงท่าการแบบยางแบบมีความสุขความสุขยางจังได
อย่ามาถอดเกิบแท้ อย่าถอดเกิบแท้งามจินตนาการเลย
เฮ้ยมันบ่มีความสุขเลย
<laughs> อ๋อยางมาบ้า
ยางแบบมีความสุข
เอาเลนเท่านั้นแหละ
นี่มุมนี่
มัน หวังมาแบบ
ทางขึ้นสวรรค์
ความสุขจะล้นออกปากก็ได้
แบบ <laughs> งาม
ทางขึ้นสวรรค์
สวยมาก
นี่มุมนี้อย่างงามเลย
มุมนี้สวยไง
ๆนี่ ใช่ถ้าอยู่ถ้า หนูถ้าถ้าอยู่บ้านหนูมีหนูจะมาทุกวัน <laughs> ถ้าหนูอยู่บ้านนะหนูจะมาทุกวัน
มันจะ สังเกตบ่มันสิแบบสิมีสูงแล้วก็มีต่ำมีสูงมีต่ำแต่ว่า
อ่าสังเกตแบบนี้เนาะแบบ
มันเป็นเนินขึ้นลุกลงสินะบ้านเฮา
อ่า
อ้าวถึงกับวิ่งเข้าไปเลยเด้ ต้องถอดเกิบเด้น้อง
ฮะ
ถอดเกิบเด้
เอ้า
คือถอดแล้วครับถอดแล้วเมื่อกี้แล้วคือเขาคือให้ใส่คืนบ่
แม่น เออเขาคือให้ใส่วัดว่าวัดวัดว่าพัดว่าให้ถอด
มา ถ้าเพิ่นบอกให้ถอดต้องเขียนป้ายติดไว้ด้านหน้าเด้คนไทยเพิ่น
อืมเจ้าคือบอกให้ค่อยถอด บอก เออเราบอกค่อยว่าเขาไม่ได้ให้ถอด
อันนี้สาวลาวเพิ่นงอนเดี๋ยวว่า
ฮะ
เพิ่นว่าเอ้าคือบ่ให้ถอดแต่คือบ่ถอดว่าซั่นนะ
อืม เจ้าให้ค่อยถอดเจ้าคือบ่ถอดจ้ะ
ว่าซั่นบ่
โอ้ให้ค่อยถอดตัวเองบ่ถอดบ่ถอด บ่ได้เด้อ ขั้น ขั้นขั้นกลางเงินนี่ยางลงดินเพิ่นก็ได้เนาะ
บ่ได้อิหยังบ่ได้อิหยัง สาวลาวอยู่ในป่า
อือเอิ้นป่าบ่
ป่าเอ้านี่ป่าเนี่ยเงียบแบบนี้กล้าย่างผู้เดียวบ่
อือ <laughs>
เมืองไทยนี่ปลอดภัยบ่
ปลอดภัย
เอ้าบ่มีตำรวจก็สิปลอดภัยเฮามาผู้เดียวในป่า
อืมมันบ่ได้มีคนนะ
ฮะ ถ้ามีล่ะ ฮะถ้ามีล่ะ
เอามีเฮาก็บ่ได้ไปยุ่งนำเขานี่มันมัน ก็มีคนก็มีคนแต่
คือสิ่งที่อ้ายอยากบอกให้น้องเบิ่งคือตรงนี้นะเห็นว่าฝรั่งเพิ่นยังมาเพิ่นบ่ย้านเด้เพิ่นบ่ย้านญ้อนหยังย่างอยู่ในป่านี่แน่นอนถ้าย่างอยู่ในป่านี่จะมีมิจฉาชีพเด้ แต่ประเทศไทยเพิ่นให้ความปลอดภัยด้วยเพิ่นมีตำรวจ
อือฮึ
เห็นตำรวจบ่
อือ
นี่เด้ตำรวจ
อ๋อ อยู่ไส
นี่ นี่คือตำรวจนะนี่ครับพี่น้องครับ
อ๋อ ค่อยบ่เห็น
ฮะ
ค่อยบ่เห็น
คือเฮาย่างนี่ผมเชื่อปลอดภัยแน่นอนเพิ่นจะมีกล้องวงจรเบิ่งทุกซอกทุกมุมในห้องสวนนะ
คือแบบ
นี่คือความอุ่นใจ
คือแบบมีกล้องทุกบ่อนแบบนี้บ่
ตามแยกตามเมาะตามจุดที่เป็นจุดอันตราย นี่คือตำรวจที่สอง
อืม
น้องดาวเพราะฉะนั้นต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทยนี่เพิ่นสร้างความเชื่อมั่นไม่ว่าสิเป็นจุดใดก็แล้วแต่จุดสุ่มจุดเสี่ยงตามแยกนะตามจุดที่เป็นแบบว่า อ่าอยากที่จะมีผู้คนเข้ามาเพิ่นจะมีแบบนี้ นี่
อืม ค่อยบ่เห็นเด้แต่เก่านะค่อยก็เลยมาบ่อันนั้นค่อยบ่ฮู้
นะ บ่ฮู้
แม่น
นั่นอยากให้น้องฮู้ไว้เด้อว่าเฮาไปแบบนี้เนี่ยความมั่นใจน้องต้องบ่ต้องย้านแน่นอนเลยเพราะว่ามีสิ่งนี้ นะนั่นคือ กล้อง
กล้องวงจรปิด
นะฮะ สายตาหรือว่าตำรวจที่สอง
มันมืดอันนี้มันก็เห็นบ่กล้องเขา
อ้าวกล้องเพิ่นจะมีแบบ แบบแสงสว่างเนี่ยในกล้องมืดจะมีจุดตัดในกล้องจะมีแบบว่าสามารถถ่ายในจุดที่มืดแล้วจะมีแสง นะ
เนาะ
นี่แหละคือสิ่งที่นักท่องเที่ยวมันบ่ย้าน
เพราะเราเห็นแบบบางคนเขามาเที่ยวต่างประเทศประเทศนะเขามาบางคนเขามาคนเดียวไปเชอก็ไปคนเดียว
นั่นแหละไงคือความอุ่นใจไง ความอุ่นใจที่ประเทศไทยทำ เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาแล้วอุ่นใจมาประเทศไทยแล้วเวลาของหายตามหาจนพอเด้ นะเกิดอาชญากรรมแป๊บเดียว
อ๋อ ถ้าสมมุติโทรศัพท์เห็นนี่คือหาจนเห็นอันนี้บ่
ก็ต้องเห็นนะโทรศัพท์มันก็จะมี อ่า จี พี เอส ในการ ตามหามีเขาในการอ่าสร้าง password ในการล็อกนะเอาไปแล้วก็ใส่บ่ได้แน่นอน อยากให้น้องได้เห็นฝั่งนี้
เออนี่อยู่นี่ยังมีอ่า มันหยังน่ะ
กลางค่ำกลางคืนนะ คนไทยเพิ่นยังกล้าเข้ามาในสวน
โอ้เป็นของอยู่
แล้วเขาเป็นคนต่างดาวเขาเป็นคนลาวเขายังเข้ามาได้เด้ นี่แหละคือประเทศไทย
เขาให้เข้าทุกบ่อนบ่ ให้เข้าทุกบ่อน
ก็เป็นสวนสาธารณะเพิ่นจะบ่ได้จำแนกว่าเขาเป็นคนมาแต่ไส คนประเทศใดเพิ่นจะให้ อ่า ให้ความมั่นใจและให้การ
ว้าด
ฮะ อันใด อิหยังปานหยัง
คือกว้างผู้ โอ้หากะเหลียวไปเห็น
ยาวเลยบ่ เห็นหยังเอาเห็นหยัง
เห็นอันอันนี้นะสะพานอันนี้นะ
เห็นเป็นแบบใดเอาก่อนถามก่อน
มันงามผู้
งามแล้วก็ยาว
มีแสงสว่างเงาผู้
เอาเพิ่งเห็นติ
เออ ก็ <laughs> เห็น ว้าด
เอาตรงยางไปสุดป่ะว่ามีอีหยัง
ว้าดเป็นยางสูดเม็ดเลยคือเราไปขาละ
ปานน้องดาว ฮะ
ขาละด้วยนี่
เอามาแล้วก็ต้องไปเด้
ปะ
ป่ะ มุมนี้ยังงามเลย
หนูอ่านภาษาไทยได้นะคะ
แมงปอ
รับ
ดัชนีชีวิตคุณค่าคุณภาพ
ดัชนีชีวิต ชีวัตชีวัตชีวัตคุณภาพน้ำคุณภาพน้ำใช่
อ๋อดัชชีวัด ต้นไม้นี่บ่โอ้แมงปอ
ใช่แมงปอ
แมงปอนี่เพิ่นว่าเป็นดัชนีชี้วัด คุณภาพน้ำ โอ้มีความรู้อีกด้วยพี่น้องถามแมงแมงปอเนี่ยคุณภาพน้ำดีว่าซั่น
ก่อนที่จะโตเต็มวัยเป็นแมง แมงแมงแมงโตโปรดของใครหลายคนโอ้แมงอยู่บ้านเฮาเอิ้นอันแมงน้ำฝน
แมงปอนี่นะ
แม่นแมงน้ำฝนอยู่บ้านเฮานะ
เอาคือว่านั่น
แล้วแบบเอิ้นมาตั้งแต่เริ่มมานะ
แม่น้ำฝน
แม่น
เนี่ยเนี่ยน้องเบิ่งเนี่ย มีอีกแล้ว
อ่า
ตำรวจที่สอง
โอ้นี่ มีทุกจุดเนาะ หรือว่ามีทุกจุดบ่ ทางลุ่มพุกก็มีบ่หรือว่าทาง
มีมี
ทางมีแต่ทางเทิงโอ้ คัก
ง่ายๆถ้าเดินในสะพาน
มาผู้เดียวนี่มาถือบ่
บ่กล้ามาพอ
ถ้าเดินในสะ เดินในสะพานนี่สิเดินถือบ่สมมุติว่าอ้ายไปไปรออยู่พุ่นอ้ายไปรออยู่พุ่นแล้วพากันไปสองคนสิ
อันนี้มาแอบถ่ายสาวลาวดิ
อย่าบอกนี่
อ่าน้องดาวพาหมูไปเบิ่งตำรวจแน่
ฮะ
พาหมูไปเบิ่งตำรวจแน่
อ้อม เบิ่งบ่ตำรวจอยู่นี่เห็นตำรวจบ่
เห็น
ชิเลอ
เออ
โอ้ ค่อยเรามีหูจำเจ้า <laughs> ค่อยเรามีหู โอ้ยเอาไม่เอ็ดบ่ฮู้จักติ
โอเคโอเค
<laughs> เอ็ดบ่ฮู้จักติ
โอเคแล้วมา ไปดีกว่าค่ำคืนนี้คือ มันยังไง
อ๋อเห็นพี่เหลือก็ยังอ่านเมื่อนี่
คือจะเป็นเป็นลูกศรชี้ทางที่เราจะไปอาคารพิพิธภัณฑ์จุดลงทางเดินลอยฟ้า
อาคารพิพิ ธภัณฑ์ นี่จุดลงทางนี้อ่ะ ไหม ทางเดินลอยฟ้าสะพานเขียว อ๋อตรงไหนอ่ะ
สะพานเขียวฝั่งนี้จะเป็นทางด่วนจะมองเห็นทางด่วนเป็นสะพานเขียว
อ๋อ
ที่ไปเชื่อมต่อกับสวน ลุมพินี
ลุมพินี ข้ามไปพุ่นเลย
เราสามารถเดินข้ามไป
อีกสวนสวนหนึ่งเลยนะ
อ๋อ
ข้ามถนนข้ามตึกไปเลยนะ
ไป
อยากไป
ที่เราจะเดินกลับไปนู่นละ
เดินกลับอาจารย์
เดินกลับเราไปทางไหนดี
โอ้ จะไหวไหม
เราจะไปทางไหน
ไป มาจากพุ่นเนาะ
แม่นทางเก่า
เก่า ไหวปะ ไหวปะ
ทางนี้มุ้ยทางไปเลยดิ
ไปไปสวน
หรือจะออกไปทางนู้น
ออกไม่ไหวหรอกอันนี้เนี่ยเอาเนาะ เจอดูคน
สี่เจอโอ้เจอ